เหมือนโลกในละครเลยครับ มีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมอยู่ในศูนย์เรียนรู้นะครับ ผู้ปลูกโกโก้จังหวัดระนองครับ วันนี้เนี่ยผมมาเจอที่ต้นมะนาวไร้เมล็ดของผมนะครับ มีด้วงนะครับ มาเจาะตัวทำลายต้นนะครับ เราเรียกว่าหนอนทำลายต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้บางกิ่งนะครับ เริ่มแห้งนะครับ แล้วก็ตายนะครับ ก็ทีนี้ก็เลยมาผมก็เลยมาศึกษาข้อมูลครับในอินเทอร์เน็ตครับว่าเจ้าด้วงหรือหนอนกินใบเจาะต้นเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ข้อมูลว่าโอ้โหเขามีมากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็ สามารถทำลายต้นไม้ได้มากกว่า ห้าสิบ ชนิดนะครับ มันเป็นเพราะว่ามันเป็นของอ่าเขาเรียกว่าการเกื้อกูลกันทางธรรมชาตินั่นแหละครับเขาก็จะมาที่โคนนะครับตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็เจาะตรงต้นแล้วก็วางไข่ไว้ แล้วตัวเจ้าหนอนดักแด้ของเขาเนี่ยก็ไต่ไต่ไต่เข้าไปเพื่อจำศีลนะครับ เพื่อจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวดักแด้ แล้วก็พอต้นไม้แห้งยืนต้นตายเขาก็สามารถฉีกแล้วก็ลอกคราบออกมากลายเป็นด้วงนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นบ่อนทำลายเหมือนกัน แต่ว่าก็พอผมมาศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่ากังวลใจเท่าไหร่เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเอาเอาใจใส่หน่อย แต่ว่าก็ทำให้เรารู้ข้อมูลว่าโอเคเขาจะมาสร้างปัญหาให้เราเดือนมีนาถึงสิ้นเดือนพฤษภานะครับ เราก็มาหาวิธีการแก้ปัญหา ผมเองก็ปรึกษากับกลุ่ม Young Smart Farmer ของจังหวัดระนองนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง ถ้ากรณีที่แบบว่าเราไม่รีบร้อนในการใช้สารเคมี เพราะว่าผมเห็นวิธีการกำจัดของเขานะครับ บางคนก็ใช้ใบก้อนอัดเข้าไปในรูเลยครับ ก็แล้วก็มันมันก็ตายไปนะครับ แต่ว่าเราอยากจะทำยังไงให้มันเป็นแบบปลอดภัยเป็นอินทรีย์นะครับก็ทางกลุ่ม Young Smart Farmer ของผมเนี่ยก็แนะนำกันว่าเราก็ใช้วิธีการนะครับราดต้นโคนนะครับ มีวิธีการดูแลเนี่ยซึ่งไม่ยากเลยนะครับ ก็คือใช้ยาเส้นนะครับ แช่ยาเส้นยาฉุนที่เขามวนบุหรี่เนี่ยนะครับ แช่น้ำแล้วก็ราดที่โคนนะครับ กรณีที่ไว้เพื่อสำหรับป้องกันนะครับ ก็ขยันหมั่นราดหน่อยนะครับ เดือนละสักหนึ่งครั้งก็สามารถช่วยได้นะครับ หรือไม่หรือถ้าเราเจอปัญหาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอาลวดนะครับเข้าไปนะครับทำลายใช้ลวดเข้าไปแทงแทงแทงจนเจอตนตัวเขาพรุนแล้วนะครับ เราก็เอายาเส้นอุดรูนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งวิธีกับอีกวิธีหนึ่งครับทำการรักษาเนื้อไม้ด้วยนะครับ ก็คือใช้กิ่งไม้ที่หักแล้วนะครับ ที่เหี่ยวแห้งตรงนั้นแหละครับ อุดเข้าไปในรูด้วยนะครับ สมมติว่าตอนเราเป็นต้นของมะนาวไร้เมล็ดนะครับ ก็ใช้กิ่งของมะนาวไร้เมล็ดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับสักระยะหนึ่งต้นไม้จะดูแลรักษาตัวเอง แล้วเขาจะประสานเนื้อครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยเติบโตสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าแมลงด้วงนะครับหนวดยาวหรือด้วงทุกๆสายพันธุ์เนี่ยก็ไม่ใช่ปัจจัยปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมเจออยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอกับต้นโกโก้ของตัวเองนะครับ เพราะต้นโกโก้ของเราเนี่ยก็เพิ่งปลูกไปตั้งแต่ มีรุ่นที่ปลูกตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภานะครับ ก็ยังไม่เจอปัญหาแต่ที่เห็นตอนนี้เนี่ยประสบปัญหากับการโดนกินใบอ่อนบ้างนะครับ ใบอ่อนบ้างโดยกินจากตั๊กแตนครับ ที่นี่ยังไม่มีแมงจีนูนนะครับที่จะมากินใบกลางคืน ผมเคยออกมาสำรวจแล้ว ก็จะเจอแต่กลุ่มเหล่าตั๊กแตนครับ ซึ่งมากินนิดหน่อย ซึ่งดูแล้วก็ไม่เสียหายมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กินยอดครับเขากินแต่ใบอ่อนนะครับ ก็บางทีกินครึ่งใบก็ไปละนะครับอ่ะก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่านี่แหละครับว่าในโลกเนาะมันก็ต้องมีคู่กันนะครับ มีพระเอกวันนี้เราอยากให้โกโก้เราเป็นพระเอกละ เราก็ต้องเจอกับจอมวายร้ายครับ และถ้าเรารู้จันรู้ <laughs> ขออภัยถ้าเรารู้ทันเจ้าจอมวายร้าย เราก็ไม่ต้องกังวลใจ เราก็จะไม่ต้องไปนั่งกังวลเพราะเราไม่ต้องไปรู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับ ด้วงมันไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีปลูกโกโก้ไปแล้วมันแห้งยืนต้นตายหมด อันนี้เราต้องรู้นะครับ ศึกษาดูที่โคนต้นเขาครับ มีน้ำมันไหลออกมาไหมนะครับ มีขุยเป็นขี้ไหลออกมาไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นดูแลนะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าถ้าเราดูแลแค่ปี สอง ปีครับ ต่อไปต้นไม้เขาก็แข็งแรงนะครับ เขาก็สามารถที่จะเติบโตต่อไปงานดูแลของเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ บางคนก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ซึ่งผมก็ว่าเออมันได้ผลดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัวพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าในตามข้อมูลนี้นะครับ เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยก็ โตเต็มวัยแล้วเขาก็มาเกาะที่โคนนะครับ เขาใช้เวลาเจาะไม้นะครับ เจาะที่โคนต้นไม้ของเรา แล้วก็วางไข่ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ถ้ามันตรวจเจอก็สามารถเขี่ยไข่ออกได้นะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นพอเขาเข้าไปในไม้ได้เนี่ยเขาก็ไปนอนจำศีลกินอิ่มหนีพี่มันเลย สองร้อยแปดสิบ วันนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ใบมันเริ่มแห้งเนาะ บางกิ่งก็เริ่มแห้งไปนะครับ แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ วันคราวนี้เขากลายเป็นตัวดักแด้ละเริ่มมีปีกนะครับ ก็ต้นไม้เราก็เริ่ม ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับ สิบเจ็ด วันเขาก็ออกมาเป็นด้วง แล้วก็มาโตเต็มวัยก็อาจจะไปเกาะ ทุกๆอย่างครับ กินได้เขาสามารถวางไข่ได้ทุกไม้ ห้าสิบ กว่าชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นโดนหมดนะครับ แล้วก็เขามีหลายสีด้วย แต่กรณีที่เจอพบบ่อยคือตัวหนวดยาวนะครับ ผมก็เคยเห็น แต่ว่าเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คิดว่าเป็นด้วงมีกลิ่นเหม็นๆเฉยๆไม่ชอบมัน แต่วันนี้พอมาเริ่มมาเป็นเกษตรครับ ก็เลยต้องมาศึกษานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้เราครับ อยากแบ่งปันครับ อยากให้เรารู้อ่าสำหรับนี้อยากให้เราได้รู้นะครับ และผมเองก็อยากแบ่งปันว่าการปลูกโกโก้ไปด้วยกันครับ เราจะเจอประสบกับปัญหาอะไรอีกบ้างนะครับ และผมก็จะทยอยทยอยครับ เก็บชุดข้อมูลความรู้นะครับ เกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่โกโก้ตามวิถีของการปลูกโกโก้ไปด้วยกันตามคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าบางท่านเนาะอาจจะไม่มีเวลานะครับ อาจจะไม่ได้ดูดูแลเต็มที่นะครับ อาจจะไม่มีเวลา full time กับโกโก้ ซึ่งผมเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย full time ครับ มาทุกวันครับ มีความสุขทุกวัน วันนี้ก็มาตรวจดูแปลงแล้วก็ทำฝายน้ำล้นนะครับ เตรียมจะทำพื้นที่เก็บน้ำนะครับ แล้วก็เอาเวลาต่างๆครับ เวลาช่วงเวลาพักเหนื่อยก็มานั่งดูศึกษาข้อมูลอย่างนี้ครับใน Facebook เพราะฉะนั้นก็ติดตามที่ช่องผมได้นะครับ ผมจะนำข้อมูลสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับต้นโกโก้ปลูกแล้วเติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากจะลองทำในส่วนของการแปรรูปบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอา อาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับแปรรูปไปด้วยกันปลูกไปด้วยกันละแปรรูปไปด้วยกันนะครับแล้วก็มั่งคั่งไปด้วยกันทำการตลาดไปด้วยกันนะครับจะออกมาแบ่งปันให้หมดเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมเล็งไว้ละผมอยากจะเอาเหล่าบรรดา chocolate maker ในประเทศไทยครับที่เขาผลิตตั้งแต่ bean to bar นะครับบาร์ก็คือแท่งช็อกโกแลตนะฮะ bean ก็คือเมล็ดช็อกโกแลต bean to bar จากเมล็ดไปสู่บาร์ช็อกโกแลตไปถึงผู้บริโภคเนี่ยทำอย่างไรนะครับผมมีแบรนด์ในดวงใจนะครับมากกว่าสิบแบรนด์เลยแต่เดี๋ยวผมจะคัดมานะครับกับเพราะว่าอยากจะส่งเสริมเกษตรกรที่เขามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มี passion นะครับอย่างอย่างหลายๆคนเลยที่ผมได้รู้จักกับกับพี่ๆเขานะครับที่เป็น chocolate maker นะครับคนทำช็อกโกแลตบางคนครับเป็นนักช็อกโกแลตหรือเชฟ ด้านทำช็อกโกแลตเนี่ยมีชื่อเสียงมากครับอยู่ที่ลอนดอนเลยนะครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาตามหาเมล็ดโกโก้ที่อยู่ในประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้คนที่ปลูกโกโก้นะครับ ไม่ต้องไปนั่งกังวลครับวันนี้ปลูกแล้วดูแลต้นโกโก้เราให้ดีปลูกให้ปลูกแล้วดูแลให้ดีเลี้ยงให้รอดนะครับแล้วค่อยกังวลเรื่องภาวะการล้นตลาดผมยังคงยืนยันครับการล้นตลาดนะครับเราให้คนที่ปลูกหลังเราอีกสัก สิบถึงสิบห้า ปีเป็นคนนั่งวิตกดีไหมว่ามันจะล้นตลาดหรือเปล่าแต่ช่วงนี้นะครับเราปลูกได้ดูแลได้แปรรูปได้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งครับท่านก็สามารถที่จะพัฒนาให้มันเป็นเศรษฐกิจนะครับจาก เอส เอ็ม แอล ไปถึงใหญ่เล็กไปสู่กลางไปสู่ใหญ่ได้เลยแล้วแต่ศักยภาพแล้วก็แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่เวลาแล้วแต่การที่เราจะทุ่มเทมันลงไปนะครับอย่างผมเองเนี่ยเต็มที่ละนะครับปักหมุดอยู่ที่นี่ครับจังหวัดระนองนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับโกโก้กลุ่มผู้ปลูกโกโก้จังหวัดระนองตอนนี้ก็กำลังปรับจับเตรียมพื้นที่นะครับก็อาจจะเป็นพื้นที่ไว้ แนะนำนะครับแล้วก็อาจจะเชิญเหล่าบรรดา chocolate maker ที่อยู่ในดวงใจผมนะครับแต่ละท่านเนี่ยมาให้ความรู้นะครับจัดคอร์สให้ความรู้กับเด็กๆที่นี่ครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยตั้งใจมากๆครับว่า อย่างผมนะผมไปวันเด็กทุกปีนะฮะสมัยเด็กทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อวันเด็กเนี่ยมันทำให้เรารักชาติของเรานะครับผมก็อยากจะทำที่นี่นะครับเป็นที่ เด็กๆนะครับมาทัศนศึกษาแล้วสามารถดื่มโกโก้นะครับแบบ refill กินให้พุงกางเลยนะครับแล้วก็ราคาพิเศษพิเศษสำหรับราคานักเรียนนะครับทำให้เขารู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะได้เกิดมาแล้วก็เอ้ยตอนที่เขาเรียนอยู่นะครับเขาได้มามีโอกาสมาชิมช็อกโกแลตที่นี่ได้มาดื่มช็อกโกแลตที่นี่แบบไม่อั้นนะฮะเพราะงั้นเขาอาจจะรักโกโก้ในแบรนด์ของผมแล้วเขารักโกโก้เดี๋ยวเขาโตไปทำงานได้ใช่ไหมครับเขาไปทำงานได้มีอาชีพมีหน้าที่การงานที่ดีนะครับเขาก็จะซื้อโกโก้ของผมไปเป็นของฝันของฝากนะครับทำให้นี่เป็นแบรนด์ loyalty ที่เกิดการผูกพันกันตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยว่างั้นเถอะนะครับนะฮะนี่ก็เป็นเหล่าบรรดาไอเดียดีๆอย่างที่ผมจะพยายามออกมาแนะนำในคลิปของผมนะครับอย่างที่บอกแล้วครับผมเองจริงๆเป็นนักการตลาดนะครับเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้กับบริษัทหลายๆบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับที่อยู่ในจังหวัดระนองนะครับคุณก็นะ ไว้วางใจได้ครับ เดี๋ยวผมจะดูแลกันไปแต่ทำให้เราเนี่ยแปรรูปนะครับให้ได้เพิ่มมูลค่าของเราให้ได้นะครับกำหนดราคาตลาดขึ้นมาให้ได้นะครับ ขายผลผลผลิตขายผลลัพธ์ของเราให้กับคนที่เห็นคุณค่าของเราเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพิ่มสิ่งที่ทำแบบมีคุณค่าครับ มันจะเพิ่มมูลค่าได้เมื่อคนเห็นคุณค่าของมันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการปลูกโกโก้ไปด้วยกัน การแปรรูปโกโก้ไปด้วยกัน แล้วก็การสร้างธุรกิจในการทำโกโก้ไปด้วยกันครับกับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจการปลูกโกโก้นะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นไปได้ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนำข้อมูลความรู้ที่ผมอยากจะแบ่งปันตรงนี้นะครับ ไปให้สำหรับคนที่สนใจอยากปลูกโกโก้ แต่ยังไม่มีเวลายังไม่รู้ว่าจะหาข้อมูลที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็สามารถได้ติดตามผมนะครับ แล้วอย่างน้อยๆผมก็จะได้แบ่งปันความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับ ให้กับทุกคนนะครับ อะไรที่มันไม่ดีนะครับทำแล้วมันไม่ work อันนี้ก็จะบอกบอกว่ามันไม่ work อะไรที่ทำแล้วมัน work ก็จะบอกว่ามัน work นะครับ ตอนนี้ก็ทำตัวทดลองไว้ให้เยอะเลยนะครับ อย่างที่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นสไลด์ให้ดูนะครับ ก็ที่เห็นเป็นถุงขาวๆตรงนี้นะครับ ก็ทำไว้เพื่อที่จะรองรับครับ เพราะว่าผมมีเพื่อนของกลุ่มที่ผลิตปุ๋ยนะครับ อินทรีย์นะครับ ผมก็จะโอเค งั้นเดี๋ยวขอมาทดลองใช้ปุ๋ยไหนดีนะครับ ดีถึงบอกต่อนะครับ นี่ไม่ใช่เป็นการขายปุ๋ยนะฮะ แต่ว่าอยากจะให้เขามีพื้นที่ ให้เขาได้รู้สึกว่าได้ทดลองด้วยว่าโอเค ถ้าเกิดว่าปุ๋ยอินทรีย์ของเขาเนี่ยมันดีมาอยู่ในแปลงที่มันที่ผมได้ทดลองให้ด้วยนะครับ เพราะมันถึงมันมันจึงเป็นที่มาของศูนย์เรียนรู้ไงครับว่าโอเค ปุ๋ยแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีนะครับ เขาจะได้ไปพัฒนาตัวอื่นต่อเนี่ยครับ ผมอยากจะทำทุกทุกผมอยากจะเป็นพื้นที่นะครับในการสร้างเพิ่มมูลค่านะครับ เป็นพื้นที่ให้กับหลายๆคนในการที่จะเติบโตนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ทุกๆแขนงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอย่าลืมนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นในในคอนเทนต์ที่ว่าแปรรูปโกโก้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไอดอลนะครับเผื่อสำหรับคนที่อยากจะแปรรูปแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เนาะนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ